พ่อแม่ดูสิหนูกับพี่นิชาสร้างอะไรกัน <laughs> ใช่แล้วแม่ดูสิพ่อดูด้วย ว้าวทำอะไรเนี่ย มันเป็นเหมือนบ้านของเราค่ะก็นี่ไงบ้านเราบ้านเราติดทะเลด้วยนี่ ไม่ใช่ค่ะพ่อหมายถึงตรงเนี้ยแหละ นี่นะพ่อดูนะตรงเนี้ยเนี่ยเราสามารถนอนก็ได้ด้วยที่สำคัญมาออกกำลังกายยังได้เลยพ่อ แล้วหนูหายไปไหนเนี่ย อุ๊ย แฮ่ เนี่ยพ่อเราออกกำลังกายได้ขึ้นไปข้างบนหรือจะนอนตรงนี้ก็ได้หรือเราจะเอาเตียงมาวางอีกก็ได้นะ เนี่ยแล้วหนูก็ทำเป็นที่นอนด้วยนอนได้ก็ตั้งหลายคนเลยนะนอนจริงก็ได้ด้วยเมื่อกี้หนูเพิ่งนอนจริงไปเองเมื่อตะกี้เนาะ เป็นไง ว้าวดีมากเลยจ้ะลูก หนูจะขึ้นไปนอนให้ดูแหละ ฮึด ขึ้นทางนี้นะแม่กับพ่อดูนะ นอนได้ตั้งกี่คนน่ะ นอนได้ตั้งเจ็ดคนนะ แม่มาลองนอนสิอุ้ยไม่เอาเดี๋ยวแม่กลัวตกแม่ตกเถอะไม่ตกหรอกแม่ เออก็ดีอยู่นะ แต่มันก็นอนสบายดีนะ แต่ขาแม่ไม่ยาวไปหรอ หืม นอนได้สบายใช่ไหม อืมใช่ใช่ใช่ลูก แต่แม่รู้อย่างหนึ่งนะรู้ว่าอะไรเหรอคะ วันนี้วันวันศุกร์ลูกไปรับของขวัญฟรีหรือยัง อ๋อยังเลยอะแม่หนูลืมเออนั้นหนูไปก่อนนะเอาเดี๋ยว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  เดี๋ยวนะลูกเดี๋ยวนะลูกเดี๋ยวแม่เอามะพร้าวไปให้เขาไงเข้าใจไหมลืมเปล่า อ๋อจริงแม่ นี่มะพร้าวบ้านเราเต็มเยอะเลยสันจอดสันต้นไม้ โอเคมีแบบหั่นไปแล้วด้วยนะ ไปบอกพี่แคมป์ด้วย มะพร้าวอ่ะลูกอันนี้ให้แม่อันนี้ให้ลูกกิน โอ้ใช่ลูกแป๊บนึงนะเดี๋ยวเอาผสมกันก่อน เดี๋ยวอันนี้ถือไปให้พี่แคมเขาด้วย เผื่อพี่แคมเขาหิวเอาไป อ้ำ ชึบ นี่ให้พี่แคมหมดเลยเหรอแม่ เอาใช่สิถ้าตัวเองอยากกินก็กลับมาบ้านเดี๋ยวแม่ทำให้ เย่ป้าป้าป้าทิก้าเฮ้ยเสร็จทิก้าแน่ อืมอยากกินนะให้พี่แคม พี่นิชาพี่นิชาบอกทางมาหน่อยได้ไหมว่าจากบ้านเราอ่ะ ไปตรงไหนอ่ะถึงจะไปหาพี่แคมได้ โอเคพี่วงกลมบ้านตัวเองก่อนนะนี่ไงติดทะเล เราก็ไปบ้านเราแล้วก็ไปทางนี้ ตรงเลย อาฮะพี่แล้วไงต่อล่ะ มาตรงแล้ว แล้วก็เลี้ยวทางนี้ อ่ะฮะ ไปตรงเลย โอเค ชวาบ แล้วก็เข้ามาเลยจ้ะ นี่ไง พี่แคลอยู่ห้องนี้ อ๋อ ทิก้าเข้าใจแล้ว ไปกันเลย
ตองปิ้งตองปิ้งตองตองปิ้งตองตองตองปิ้งตองตองปิ้งตองตองตองปิ้งตองตองตอง ว่าแม่ค้าอยากกินมะพร้าวจังเลยอ่ะ โอ้ยช่วงนี้ก็ไม่ค่อยเห็นเลย มีขายไหมก็ไม่ค่อยมีนะ ที่ไหนมีบ้างเนี่ยอยากกินอยากกินมากเลยตอนเนี้ย โอ้ยอยากกินมะพร้าว พูดเสียงดังไม่ได้ต้องเก็บเสียงให้มันน่ารัก เอ๊ะนั่นคุณนิชากับคุณทิกเกอร์มาแล้วนี่นาถือมะพร้าวมาด้วยหรือว่าจะเอามาให้ฉัน
ทิก้ากดคิวให้หน่อยพี่ชากดไม่ได้
ดึงใช่ไหมดึงบัตรคิวไป คิวหนึ่งเหมือนเดิมอ่ะนี่ค่ะพี่ครับ thank you จ้า
อ้าว
หมายถึง thank you จ้าที่ให้มาผ่าพี่อ่ะ
อุ้ยพี่รู้ได้ไงอ่ะ
ก็พี่รู้จะจะเห็นน้องถือมา พี่กำลังอยากกินมันก็พอดีเลยอ่ะน้อง thank you นะ อืม ทำไมน้องน่ารักอย่างนี้อุ้ยมีน้ำไม่ด้วยหรอ thank you จ้า อุ้ยพี่ขอบคุณน้องมากเลยนะโอเคไปรับของแฟนใช่เลยจ้ะให้ถาดด้วยค่ะอุ้ย thank you
น้องกดพี่กดสิจ๊ะ ได้อะไรเนาะได้อะไรเนาะได้อะไรเนาะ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  พี่เปิดเลย หมอน่ารักมาก
พี่นิชา ปอดินสอน้องทีก้าอยู่ตรงนี้เหรอ
เออใช่ ของพี่นิชาต่างหากเรา มี pop it ด้วยเอ้ยซิมโบจิมโบตอนนี้น่าจะหายฮิตแล้วมั้งเนี่ย ใช่ไหมทุกคนทุกคนคิดว่าซิมโบจิมโบเนี่ย หายฮิตกันหรือยังคะนิชาว่าน่าจะหายฮิตกันแล้วมั้งแต่ว่าก็ยังเล่นกันอยู่ เอาบัตรประชาชนของพี่มาก่อน โอเคพี่ชาดีใจมากได้หมอนพี่ชาจะเอาไปลองกอดนอนโอเคแล้วนี่ของพี่นะน้องพี่ชาเลยละ
เฮ้ยนั่นของหนูนะต่างหากนะหมอหนู
หมอนพี่หมอนพี่เดี๋ยวพี่เขียนชื่อก่อนน้องไม่มีชื่อของน้องอ่ะเจ้ย